อย่าเลย อย่าบอกให้ฉันเลือกฮะเลยเพราะฉันไม่เคยรู้เลยไม่รู้ว่าจะเลือกใคร
เทเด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 ม
ขาดเธอคงเหงาขาดเขาก็คงเสียใจ
เทเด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 
หุ่นไม่อยากจะเลือกใคร หุ่นอยากเก็บเธอเอาไว้ ทั้งสองคน
เทเดเดเดเทวเทเดเทว
เอ่อทำไมตามันปิดไปข้างหนึ่งวะ
พี่เหมียวเพ่พี่เหมียวคิดว่างานนี้จะมีเกมไหมเพ่
กูก็ไม่รู้ว่าบ้านเราเขาปั้นจนเข้าเชื่อจริงหรือเปล่า เห็นมีข้าววงไหนเข้าเมามอยกันวะเฮียหุนหุนกับเจ๊แปะยิ้มมู่นี้ไม่ค่อยคุยกันสักเท่าไหร่
หรือว่าเราคนไทยที่ช่วยปั่นกันเรื่องเมียน้อยหุนหุนนี่เจ๊แปะยิ้มแกเชื่อจริงเหรอเพ่
เฮ้ยอันนี้เข้าน่าจะรู้ว่ามันเป็นโปรแกรม เอ ไอ เข้าไม่เชื่อหรอก
เอ้าแล้วเจ๊แปะยิ้มแกงอนอะไรเพ่
อ่ะมึงดูเอา
โอ้โหโปรแกรม เอ ไอ สมัยนี้นี่ทำเหมือนจริงมากเลยเพ่
เออกูก็ไม่รู้ว่ามันใช้ เอ ไอ หรือเปล่าอ่ะนี่อีกรูปหนึ่ง
สองว่าไม่น่าจะใช่รูป เอ ไอ แล้วนี่แค่แซวเล่นๆว่ามีเมียน้อยแล้วอย่าบอกนะ
แม่ในรถซะด้วยสุดยอดหุ่นหุ่น หุ่นมีเมียเด็กต้องมันตรวจเช็คร่างกายไม่ต้องนึกอายเป็นโรคผู้ชายต้องกล้า
ลูกคอหรือลูกระนาดเพ่
เออไอ้ซ่องเจ๊แปะยิ้มถ้าแกเห็นคลิปอะไรแบบนี้เขาจะเชื่อไหมวะ
เนียนซะขนาดนี้นี่ถ้าเป็นสองเห็นสองก็เชื่อเพ่
แม่เดินจับมือริมหาดทรายมีเพียงเราสอง ถ้าเป็นเรื่องจริงเจ๊แปะยิ้มมาเห็นสยองแน่นอนไม่บือ
เปิดแล้วเปิดแล้วร้านบุฟเฟ่เปิดใหม่ใกล้ชายแดนกัมพูชาเปิดแล้วจ้า
เอ่อร้านบุฟเฟ่อะไรของเขาวะ ไอ้ซ่องไปกินกันไหมน่าจะราคาถูก
พี่เหมียวไปกินคนเดียวเถอะเพ่
อ้าวมึงไม่หิวเหรอไปเปล่าเดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
มันเป็นร้านบุฟเฟ่สำหรับเราที่ไหนนี่
อ้าวแล้วเขาเปิดต้อนรับใครวะ
นู่นไงเพ่ลูกค้ามาเต็มเลยนี่
ไหนวะ
นั่นไงเพ่
โอ้โห นกอะไรมันจะบินกันเยอะแยะสักขนาดนี้วะนะ
พวกมันก็มาแห่กันกินบุฟเฟ่ไงเพ่
ฮะบุฟเฟ่อะไรวะ
ก็บุฟเฟ่ตามชายแดนไงเพ่
หรือว่าอย่าบอกนะมันคือบุฟเฟ่ทหารเมนหรือเปล่าวะ
ใช่เลยเพ่บุฟเฟ่ทหารเมนนี่
อย่า น่ากลัวจุง
เราคนเขมรที่อาศัยอยู่ตามชายแดนที่ติดกับประเทศไทยอะนะตอนนี้พวกเขานั้นรู้สึกงงซะเหลือเกินว่าทำไมบนท้องฟ้าถึงมีเหล่านกมากมายหลายชนิดรวมกันเป็นกลุ่มตามในคลิปเนี่ยนะแล้วมันก็บินตรงไปที่ชายแดนไทยเขมรในบริเวณที่เมื่อก่อนนี้เกิดการปะทะกันนะนะแล้วคนเขมรคนนี้ก็อธิบายประมาณว่านกพวกนี้มาจากไหนกันเยอะแยะมากมายพุ่งตรงไปที่ชายแดนหรือว่าประเทศของเรานั้นจะเกิดอาเพศอะไรอีกหรือเปล่าอย่าขอให้เป็นแบบนั้นเลย
อ๋อไม่มีอะไรหรอกที่ชายแดนตอนนี้เข้ามีบุฟเฟ่กัน ค่าหัวก็ไม่เสียกินฟรีตลอดทั้งงาน ไอ้พวกนี้มันไปแย่งอาหารต้นไม้ตามชายแดนรับประทานซะและเบ๊บือ ฮ่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าตามชายแดนประเทศไทยเขมรมันจะมีโรคระบาดหรือเปล่านะ
กลัวอะไรล่ะเพ่โรงพยาบาลประเทศไทยเรามีนี่ถ้าสมมติว่าโรคระบาดเกิดในเขมรนี่เดี๋ยวเขาก็แห่มารักษาในประเทศไทยเองล่ะเพ่
เพราะประเทศไทยของเรานั้น
ใจดีที่สุดในโลกนี่
ใจดีที่สุดในโลก
ต่อมาเราคนเขมรก็แห่แชร์ภาพนี้กันนะนะมันเป็นภาพที่คนเขมรคนหนึ่งได้ถ่ายรูปตัวเองคู่กับทหารเขมรที่เขานั้นกำลังเข้าแถวกันอยู่นะดูจากสายตาน่าจะหลายร้อยนายกันเลยทีเดียว แล้วข้างหน้าของพวกเขานั้นก็มีสิ่งที่เหมือนปืนกลตั้งอยู่เอาไว้ข้างหน้านะ ดูรวมๆแล้วเหมือนกับว่าพวกทหารเขมรนั้นกำลังเตรียมกำลังพลเตรียมพร้อมตรวจอาวุธกันอยู่แล้วทางคนเขมรนั้นก็ได้บอกประมาณว่าเราพร้อมแล้วที่จะปกป้องดินแดนของเราอีกครั้ง เราต้องบอกก่อนเลยว่าทางเรานั้นได้นำเสนอข่าวจากสิ่งที่เขาโพสต์นะส่วนจะจริงหรือไม่จริงหรือไม่นั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทางเรานั้นไม่มีเจตนาจะยุยงปั่นอะไรแต่อย่างใดแค่นำเสนอจากสิ่งที่เขานั้นโพสต์กันเท่านั้นเองจากรูปนี้มันก็ทำให้เรานั้นได้รับรู้ว่าพวกกองทัพเขมรนั้นมันคงไม่อยากจบกับเราง่ายๆอะนะบ้าบอจริงเชียว
หยุดก่อนเขมรเชื่อฟังเราเถอะเราขอร้องเอาเวลาที่พวกคุณมึงตระเตรียมกองทัพใหม่เพื่อที่จะมาทำอะไรบางอย่างตามชายแดนช่วยเอาเวลานั้นไปค้นบุฟเฟ่ทหารเมน เอากลับไปไปหาญาติพี่น้องของพวกเขาก่อนไหม
โอ้โหพี่เหมียวเพ่พี่เหมียวไปหวังดีอะไรกับเขาขนาดนั้นเลยนี่พี่เหมียวช่างจิตใจงามซะจริงๆเป็นห่วงญาติพี่น้องเขาด้วยนี่พี่เหมียวจะเอารางวัลโนเบลสาขาสันติภาพไหมเพ่เดี๋ยวส่องเสนอชื่อให้เลยนี่
มึงพูดแรงมึงไว้ซ่อง
ก็พี่เหมียวเป็นห่วงพวกเขานี่อยากให้ทหารเขมรเอาปุ๋ยเพื่อนกลับบ้านด้วยนี่พี่เหมียวจิตใจงามมากๆเลย
เปล่ากูแม่น
อ้าวนึกว่าคนดีนี่
มึงรู้หรือเปล่าช่วงเนี้ยตามชายแดนเหม็นเหม็นเหม็นสุดๆเหม็นตลบอบอวนไปทางพื้นป่า ถ้าท่านใดอยากจะบริจาคให้กับทหารตามชายแดนในช่วงนี้ทหารต้องการยาดมเป็นจำนวนมากหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันหอมๆ
หัวหอมได้ไหมเพ่
เอาไปบริจาคพระบิดามึงเหอะ
ขอโทษเพ่
ก่อนที่คุณมึงจะส่งของใหม่มามึงช่วยเอาของเก่ากลับไปด้วยเด้อเบ้อ
พี่เหมียวเพ่แล้วคนนี้ใครนี่
อ๋อทหารแม่นเราที่สำคัญเข้ากับดาวเขมรไปแล้วด้วย
เอ้าแล้วเอามาให้ดูทำไมนี่
เพื่อเข้าจะไปห้าเมืองไงซ่องและท่านผู้ชมด้วยเฮ้เฮ้เฮ้
ขอโทษด้วยนี่ขอกายกรรมที่เข้ามาดูนี่
มึงจะกระโดดไปห้าพระบิดามึงละกายกรรมเอาโหสิกรรมที่เข้ามาดูเบ้อบือ
ส่วนเรื่องที่ทางเขมรนั้นได้ตัดเตรียมกำลังพลตามชายแดนจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ต้องดูกันต่อไปนะส่วนทางทหารไทยนั้นก็เตรียมรออยู่แล้วไม่ประมาท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนเรื่องนี้ก็ฟังหูเอาไว้หูละกันแต่ถ้าสมมติว่าอนาคตในวันข้างหน้านี้ทหารเขมรจะบุกจะเปิดประเทศไทยจริงๆแล้วก็วงเล็บสมมุตินะจ๊ะสมมุติ มันจะมีสิ่งหนึ่งในป่าแห่งนี้เดือดร้อนอย่างแน่นอนเลย
ใครเดือดร้อนวะ
ใช่แล้วนี่ใครเดือดร้อนในป่านี่ผู้ที่เดือดร้อนนั่นก็คือเขาคนนี้เลยนะ
เออใครวะ
ใช่แล้วพี่เหมียวถ้าทหารเขมรบุกมาใหม่อีกรอบนึงใครเดือดร้อนนี่
ข้าเองที่เดือดร้อน
ฮะใครเดือดร้อนวะเสียงใครวะ
ข้าเอง ข้าเป็นต้นไม้ ที่อยู่ตามชายแดนแห่งนี้
นี่ช่องกูต้องมาพูดกับต้นไม้แล้วเหรอวะเนี่ย ว่าแต่ต้นไม้ในเขตชายแดนไทยเขมรเดือดร้อนอย่างไรเลย
ข้าเดือดร้อน ข้ากินไม่หมด ข้าดูดสารอาหารเยอะเกินไป แล้วได้ข่าวว่า เราทหารเขมรจะมาอีกหรือ
เขาว่ากันว่ากับท่าน
ข้ากินไม่ไหวแล้ว ข้ากินไม่ไหวแล้วสารอาหารเยอะเกินไป ช่วงที่ข้าอดก็อดแทบตุย มาช่วงนี้ทหารปุ๋ยเขมรตามชายแดน มันเยอะซะเหลือเกิน มากันแบบชุดจุใจ ชุดเต็มอิ่มเบิ่มเบิ่ม ไปบอกทหารเขมรมัน ไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้วข้ากินไม่ไหวแล้ว
ถ้าต้นไม้ตามชายแดนไทยเขมรพูดได้เขาก็คงจะพูดอะไรแบบนี้ละมั้งเบ้บือ